กลับมาติดตามเรื่องของสถานการณ์ฝุ่นควันกันบ้างนะครับ สถานการณ์ฝุ่นควัน PM สองจุดห้า ในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเริ่มดีขึ้นนะครับ ทางด้านศูนย์วิจัยมลพิษทางอากาศมอ ก็ได้มีการเปิดเผยว่าอาจต้องเฝ้าระวังอีกระลอกในวัน เจ็ดถึงเก้า ตุลาคมนี้ บรรยากาศเมืองหาดใหญ่เมื่อวานนี้นะครับ สอง ตุลาคมจากบริเวณจุดชมวิวเขาคอหงส์สวนสาธารณะเทศบาลนครหาดใหญ่จังหวัดสงขลาพบว่ายังคงขมุกขมัวและก็ถูกปกคลุมไปด้วยฝุ่นควัน PM สองจุดห้า อย่างเห็นได้ชัดนะครับ แต่ในวันนี้เอง สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สถานการณ์เริ่มดีขึ้นครับ โดยค่าเฉลี่ยเนี่ยลดลงอยู่ที่ สิบสามจุดแปด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร เนื่องจากขณะนี้ในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาได้รับผลกระทบจากฝุ่นควันซึ่งเป็นฝุ่นควันจากไฟป่าที่ประเทศอินโดนีเซียนะครับ หรือที่รู้จักกันดีว่าฝุ่นควันอินโด ก็ส่งผลกระทบต่อการสะสมตัวของฝุ่นมากขึ้น
ศาสตราจารย์ดอกเตอร์พีรพงษ์ทีมคสกุล ผู้อำนวยการศูนย์วิจัยมลพิษทางอากาศ และหมดผลกระทบต่อสุขภาพ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เปิดเผยว่า ในรอบปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ศูนย์วิจัยเริ่มพบค่าเฉลี่ยของฝุ่นฝุ่นควันเนี่ยเมื่อช่วงวันที่ สิบสองถึงสิบแปด กันยายนที่ผ่านมา แต่ยังไม่เกินค่ามาตรฐานครับ และสถานการณ์เริ่มดีขึ้นตามลำดับ จนกระทั่งล่าสุดครับ พบฝุ่น PM สองจุดห้า อีกครั้ง เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนจนถึงปัจจุบัน โดยมีปัจจัยมาจากอิทธิพลของลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่ยังคงพัดผ่านประเทศไทย ส่งผลให้ค่าคุณภาพอากาศของภาคใต้ อยู่ในเกณฑ์ที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพ โดยคาดว่าในวันที่ สามถึงห้า ตุลาคมนี้ครับ สถานการณ์ฝุ่นควันจะเริ่มคลี่คลายครับ
อย่างไรก็ตามคาดว่าในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเองนะครับก็จะได้รับผลกระทบจากฝุ่นควันอินโดอีกครั้งในช่วงวันที่ เจ็ดถึงเก้า ตุลาคมนี้ ดังนั้นจึงขอให้ประชาชนที่มีความเสี่ยงเกี่ยวกับโรคระบบทางเดินหายใจต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยนะครับแล้วก็หลีกเลี่ยงการออกไปเอ่อไปออกกำลังกายกลางแจ้ง ส่วนประชาชนทั่วไปเนี่ยให้งดการเผาขยะเผาหญ้านะครับแล้วก็ไม่ควรจอดรถยนต์ติดเครื่องไว้เป็นเวลานานทั้งนี้ขอให้ประชาชนสามารถติดตามคุณภาพอากาศได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แอร์ไทย ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช ครับ
ครับหลังจากนี้เนี่ยในปีนี้เนี่ยนะครับถ้าดูจากพยากรณ์ของลมที่นำเสนอไปเนี่ยนะครับเราเราพบว่าในสัปดาห์ที่จะถึงเนี่ยลมจะเปลี่ยนทิศนะครับแล้วก็จะไม่พัดผ่านจากจุดที่มีการเผาไหม้เข้ามาประเทศไทยเพราะฉะนั้นสัปดาห์ที่ผ่านมาเราก็น่าจะสะอาดนะครับหลังจากนั้นวันที่เจ็ด แปด เก้าก็จะมีลมเปลี่ยนทิศอีกนิดนึงนะครับก็จะผ่านจุดที่มีความร้อนนะครับที่เกิดการเผาไหม้เข้ามาสู่ประเทศไทยนะครับแต่คาดว่าจะไม่เยอะมากนะครับก็จะเป็นช่วงสั้นๆนะครับยังไม่ต้องน่าเป็นห่วงอะไรมากเท่าไหร่ครับ